แล้ว จะหดอะหยัง ฝนจะตกแล้ว
บ่หดจั่งใด รอฝนอยู่ตั้งโดนน่ะ บ่ตกก็ต้องหดนั่นตั๊ว
เดี๋ยวก็ตกก็แล้วนะ แหมบึดก็ตกแล้ว หดอะหยังหั่นน่ะ
หดผักนะ ปลูกไว้บ่ได้หด มันก็จะรอฝนก็บ่รอดอก จักสิตกยามใด หดไว้ก่อนน่ะ เดี๋ยวบ่ได้กิน
ปลูกผักอะหยังพ่องแน่
ผักหอมบอกหอมบัว ผักหลายอย่างอยู่
ข่าตองใบเลื่อยบ่ ผักไผ่บ่ หดนักๆ หดนักๆ เสียดายน้ำก็เนาะ รอฝนบ่ดีบ่
บ่รอแล้ว บ่มีข้าวบ่มีคาว ครึ้มมาซื่อๆ บ่เห็นตกจักเทื่อ
อันนั้นหยังแน่ หอมด่วน
อันนี้หอมด่วน
ปลูกไว้ก็บ่หันแลบสักเตื้อ บ่หันแลบ บ่หันเขียงดังสักเตื้อ จะปลูกไว้หยัง
ก็ปลูกไว้ซั่นละ บ่ได้กินลาบก็ลาบอย่างอื่นก็ได้ตั๊ว
ลาบอย่างอื่นมันลาบหยัง ลาบแฮะ บ่ได้ใส่ก้า ผักไผ่หอมด่วนเนี่ย
ลาบแนวอื่นพุ้นนะ
ลาบอะหยัง ลาบแฮะนี่
ลาบปงลาบปลาก็ได้ตั๊ว
อู้ย ปลูกไว้มันก็ต้องผ่อโตว่าตัวเองจะมีแฮงซื้อจิ๊นมาลาบก่ออะ บ่มีแฮงซื้อก็บ่ต้องปลูกหรอก แน่ๆๆ นี่ผักไผ่เนี่ย ปลูกใหม่แล้วเนี่ย ผักไผ่หอมด่วน มันปลูกบ่มีจิ๊นลาบก็แค่นั้นแหละ โอ้ย
หาบ่ได้มีสิ้นนี่สิได้ลาบก็ปลูกไว้กินกับอิหยังเลย
เปียงน้ำบ่ได้ ก้าน้ำก็ค้างเขาอยู่เนี่ย ก้าน้ำก็บ่ได้จ่าย มันถ้ามาหดน้ำผัก
คงบักเขียปลูกไปซั่นนะ ปลูกพอได้กิน ดีกว่าซื้อตั๊ว
เออ มันก็ดีกว่าซื้อ เปียงน้ำเนาะ มันหน่วยเต้าใดหั่นน่ะ โตๆๆๆ แล้วบ่ใจ้ว่าค้างก้าน้ำเขาน่ะ
2 เดือนแล้ว ยังบ่มาเก็บอยู่
เขามาเก็บแล้วก็หลบเขาหรือเปล่า หลบคนเก็บน้ำบ่
หลบแล้ว อยู่เนี่ย
โอ้ คือประพฤติดีแต่ว่าเนาะ โอ้ มันได้จี้ก่อนกะ เดี๋ยวจะฮู้สึก เขาจะมาตัดน้ำเมื่อใดจะฮู้สึก หน่วยละ 7 บาทพุ้นน่ะ เปิดน้ำเล่นโซ่โซ่โซ่ รอฝนตกบ่รอ
ค่ำมาก็หายโลดแล้ว อยู่หยัง
โอ้
เช้ามาก็พุ้นแล้ว สวยๆ พุ้นแล้วก็จะกลับมาบ้าน
พุ้นก็ปลูก ปลูกก็แม่นนี่
แม่นเนี่ย
หอมด่วนผักไผ่ แตะปลูกป่าจะตำเดียว ปิดได้ละก้าเนี่ย ปิดได้ละก้า
ยัง เขามาเขาก็ฮู้อยู่เนาะ เวลาเนาะ เขาก็ไปด้วยเช้า
เออ ตัดแน่เลยน้ำเนี่ย ตัดแน่ บ่ต้องอะหยังเลย มันจะไปหดหยัง หดแตะหดว่าเนี่ย แล้วก็ปลูกเบอะปลูกเบิน ปลูกเพียไผ่ลำเหลี่ยเนี่ย อันนี้ข่าต้มข่าตองหยังบ่กินยาวยาวเลยยาวเลยเนี่ย
กินอยู่ ตัดกินได้ มันก็ปรุงได้เนาะ
หันหน้าตาจี้ตำท่าปลูกขั้นปลูกนี่เนาะ
คนเฮามันต้องปลูกได้นะ
ปลูกแควนก็บ่
เป็นนะ ปลูกมันไปนะ จะเกิดบ่เกิดบ่
กะติดกะดู
กะติด
ปอ เขาจะมาเก็บก้าน้ำแล้ว ก้าน้ำจะขึ้น ปอ มาจะหมุน